Medispine Clinic เปิดสาขาศรีราชาแล้วค่ะ
มี Private Pilates มี Posture Scan โดย เอ ไอ ล้ำมาก มี Focus Shockwave มีอบไอน้ำสมุนไพร
สาขานี้เดินทางง่ายมาก จะอยู่ข้างๆร้านบ้านโสเหล่
ตรงข้ามปั๊มไทยออยล์
ทุกคนก็จะเห็นป้าย Medispine Clinic ใหญ่ๆแบบนี้เลย
พอเข้ามานะคะ ก็จะเห็นสถานที่กว้างที่จอดรถได้เป็นสิบคันเลยทุกคน
และวันนี้พลอยก็เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับการปวดคอบ่าไหล่ค่ะ พอมาถึงพี่นักกายภาพก็จะสอบถามอาการของเรา มีซักประวัติเล็กน้อย
พี่เขาน่ารักมาก
หลังจากนั้นเขาก็จะ test อาการเราว่าเราปวดประมาณไหน วันนี้ควรทำอะไรบ้างจากนั้นก็เปลี่ยนชุดเลยค่ะทุกคน
หลัง ขั้นตอนแรกพลอยชอบมาก
ขั้นตอนนี้ชื่อว่า Multi Physio Scanner
เป็นการตรวจวิเคราะห์ร่างกายโดยใช้ระบบ เอ ไอ ทุกคนเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยล้ำมาก
ซึ่ง
เพื่อวิเคราะห์โครงสร้างร่างกายของเราวิเคราะห์ความสมดุลของกระดูกและกล้ามเนื้อเป็นภาพสามมิติ
วิเคราะห์
และเครื่องก็จะวิเคราะห์ร่างกายของเราออกมา
พี่นักกายภาพก็จะอธิบายเพิ่มเติม
และถัดมาจะเป็น private Pilates ส่วนนี้จะเป็นการออกกำลังกายที่เน้นการพัฒนากล้ามเนื้อ
ส่วน
ความยืดหยุ่น
เนื้อ
การทรงตัว และการหายใจอย่างมีสมาธิซึ่งสามารถช่วยปรับสมดุลกล้ามเนื้อลดอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ของพลอยได้ด้วยทุกคน
ซึ่ง ลด จะบอกว่าคุณครูน่ารักแล้วก็ใจดีมาก
แอบแพนให้ดูว่าที่นี่เนี่ยเครื่องที่รักษาเราอะทันสมัยแล้วก็ล้ำๆเยอะมากทุกคน
คือบอกเลยว่าเลิศมาก
และที่เห็นนี้จะเป็นการรักษาด้วย Focus Shockwave เป็นการใช้คลื่นกระแทกกระตุ้นให้ร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บใหม่
เวฟ ในบริเวณที่มีอาการปวดเรื้อรัง
เป็นการตัดวงจรของอาการปวดเรื้อรัง และกระตุ้นให้ร่างกายเกิดกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อใหม่จะช่วยรักษาอาการปวดให้ลดลงได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่รักษา
ซึ่ง
ฟังจากเสียงก็คือจะจี๊ดๆหน่วงๆนะทุกคนรู้เลยว่าตรงจุดมาก พอรักษาเสร็จเรียบร้อยก็มาขั้นตอนต่อไป
นั่นก็คือการนวดกดจุดฟินมาก
โดยแพทย์แผนไทยนะคะ ทุกคนตัวนี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ผังผืดใต้ผิวหนัง
ให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีขึ้นลดอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง
ใครปวดหัวปวดออฟฟิศซินโดรมเอยใดเนี่ยมาเลยมาให้คุณหมอนวด มันฟินมากคือพลอยนวดไปแล้วเนี่ยหายปวดหัวเลยทุกคนคือโล่งมาก
และทุกคนจะต้อง love กับสิ่งนี้
นั่นก็คือการอบไอน้ำสมุนไพรทุกคน แกเห็นแสงสีแดงๆปะอันนี้คือแสงโฟตอนจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส
แล้วใครที่เป็นภูมิแพ้นะมาเลยโล่ง
แถมยังช่วยกระชับช่องคลอดสำหรับคุณแม่หลังคลอดด้วยแกพลอยชอบที่อบตัวแล้วหน้าเราไม่ร้อน
คือ
ฟินนอนหลับสบายเลย เสร็จแล้วนะคะพลอยก็ได้คุยกับพี่นักกายภาพเพื่ออัปเดตเอาจริงปะทุกคนที่นี่คือใจดีน่ารักมาก
อาการ
จบไม่ต้องเสียเวลาไปหลายที่เลย สถานที่ก็กว้างใหม่แล้วก็สะอาดที่สำคัญคือราคาไม่แรงงงมากพลอยแนะนำที่นี่เลย
ที่
love ที่นี่ตลอดไปค่ะ